ทราบไหมครับว่าคำว่า goodbye นั้นไม่ได้มาจากคำว่า good บวกคำว่า bye และถ้าย้อนกลับไปเมื่อ ห้าร้อย กว่าปีก่อนนั้นคำว่า bye ไม่เคยปรากฏในภาษาอังกฤษ Goodbye ไม่เหมือนกับ good morning good afternoon good evening good day good night พวกนั้น เพราะ good เหล่านั้นเป็น good ที่ตามด้วยช่วงเวลา แต่ bye ไม่ใช่เวลานะครับ ที่มาที่ไปของ goodbye ค่อนข้างน่าสนใจ ต้องเท้าความก่อนว่าในอดีตนั้น ในภาษาอังกฤษการกล่าวอำลากันมักจะใช้ด้วยกันอยู่ สองคำ นั่นก็คือคำว่า farewell ที่มาจากคำว่า fare บวกคำว่า well โดย fare นั้นแปลว่าเดินทาง ส่วน well แปลว่าดี ซึ่งมันก็เหมือนการบอกลาว่าเดินทางปลอดภัยนะ และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า so long ซึ่งมีความหมายคล้ายกันกับคำว่า see you later แล้วเจอกัน ถูกไหมครับ โดยพอมาถึงในช่วงศตวรรษที่ สิบหก เริ่มมีการปรากฏการใช้คำบอกลาอันใหม่เกิดขึ้น นั่นก็คือคำว่า God be with you ถ้าแปลเป็นไทยก็คือขอให้พระเจ้าคุ้มครองนั่นเอง โดยคำว่า God be with you นั้นค่อนข้างเป็นกลายมาเป็นคำที่ popular ที่ใช้ในการกล่าวอำลากันในโลกตะวันตกค่อนข้างมากพอสมควร แต่ปัญหาก็คือว่าคำว่า God be with you นั้นเป็นประโยคที่ค่อนข้างยาวแล้วก็พูดยากอยู่ ดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไปคำนี้ก็เลยโดนกร่อนเสียงมาเรื่อยๆ จาก God be with you เต็มๆ กลายมาเป็น God be with you นะครับ กร่อนให้เร็วขึ้น กลายมาเป็น God be you นะครับ แล้วก็กลายมาเป็น God bye ซึ่งเราก็น่าจะพอสังเกตได้แล้วว่านี่แหละคือที่มาที่ไปของคำว่า goodbye ที่เราใช้ในวันนี้นั่นเองนะครับ โดยคำว่า God bye นั้นถูกกร่อนอีกทีนึงกลายมาเป็น goodbye ในที่สุดในช่วงประมาณปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ โดยปรากฏหลักฐานการใช้ในหนังสือครั้งแรกในตอนนั้น แต่ก็ยังเป็นคำที่ยังไม่นิยมนำมาใช้กันแพร่หลายมากเท่าไหร่นะครับ จนกระทั่งปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ที่จะเริ่มมีการใช้คำว่า goodbye มาอยู่ในเพลงและก็อยู่ในข่าวนะครับ โดยเหตุผลที่เขาเปลี่ยนจากคำว่า God bye มาเป็น goodbye ก็แค่เพื่อให้สอดคล้องกับคำว่า good อื่นๆ ที่ใช้กันเป็นคำทักทายทั่วไปเท่านั้นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่มาที่ไปของคำว่า goodbye.